สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเดิมนะจ๊ะกับช่องของเรา เต้ย ไตรญาเปิดดวง คุณมีองค์ไหมนะเดี๋ยวจะมาดูกันว่าวันนี้คุณมีองค์ไหมแล้วองค์ของคุณจะเป็นใครเป็นอะไรบ้างเป็นองค์ไหนกันบ้างนะแต่นะต้องรู้นะบางคนแบบหนูมีบูชาอันนี้บางคนคือการบูชากับการมีองค์ไม่เหมือนกันนะการบูชาคือคุณไปบูชาจากวัดจากเทวาลัยจากสิ่งอะไรที่คุณแบบอยากบูชาอยากเคารพนับถือให้ท่านเป็นสายมูอันนั้นคือการบูชานะแต่คนที่มีองค์เนี่ยก็คือว่าคนที่มีองค์เทพอะที่ท่านจะผ่านคุณได้สื่อกับคุณได้เซนกับคุณได้แล้วก็อะไรอย่างเงี้ยต้องรับต้องทำอะไรอย่างเงี้ยนะมาดูกันหน่อยว่าคุณมีองค์ไหมแล้วเป็นองค์อะไรบ้างนะเดี๋ยวจะบอกทำยังไงบ้างนะเช่นเดิมนะเป็น Random อาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงกับคุณก็ได้นะดูว่าเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะคะ คุณมีองค์ไหมคุณมีองค์ไหมมาดูกันสีนะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของทุกคนขออนุญาตเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาประจำตัวของทุกคนนะคะขอแรงครูบารมีครูและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณที่แห่งนี้แผ่แรงครูบารมีครูมาถึง เซนส์ความรู้สึกของผู้อ่านไพ่มาถึงสัญชาตญาณของผู้อ่านไพ่แล้วก็มาถึงพลังงานของพี่ไพ่ทุกใบทั้ง78ใบด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะจะได้ไม่พลาดการรับชมรับฟังเรื่องราวพลังงานคลิปดีๆพลังงานแห่งความโชคดีคลื่นพลังงานบวกเพื่อรับความโชคดีของช่องเรานะคะใครถูกใจสามารถกดปุ่ม Super Thanks เป็นค่าครูเป็นกำลังใจให้กันได้นะคะอ่ะทำจิตให้นิ่งทำใจให้เป็นสมาธินะคุณมีองค์ไหมถ้ามีเป็นองค์ไหนบ้างนะมาดูกันสิคุณมีองค์ไหมถ้ามีเป็นองค์ไหนบ้างนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะเดี๋ยวจะบอกว่าคุณมีองค์ไหมถ้ามีเป็นองค์ไหนบ้างแล้วต้องทำอะไรทำอย่างไรเนาะ อ่ะ ใบแรกนี่เป็นตัวคุณพลังงานของคุณนะ ปุ๊บโอ้มาเลยเขาแอบแบบล่วงมาครั้งหนึ่งแล้วเห็นไหมเมื่อกี้เนี่ยนะอัศวินถ้วยเนี่ยแอบกระเด็นมาครั้งหนึ่งแล้วตอนที่ไพ่มันแบบกระจายเมื่อกี้เนี่ยนะเหมือนเขาอยากจะออกอะนะออกมาเลยปุ๊บจับได้ใบแรกเลยอัศวินถ้วย พลังงานของคนใจดีพลังงานของคนที่มีพร้อมที่จะเอาความข่าวดีเอาความรักเอาสิ่งดีๆอะไปให้ไปหยิบยื่นให้คนอื่นให้ผู้คน เนาะอัศวินถ้วยอัศวินขี่ม้าขาวมาเห็นไหมอัศวินขี่ม้าขาวมาเนาะ สิ่งดีนะเรื่องดีนะ อัศวินถ้วย คุณอาจจะมีองค์เป็นพวกทหารพวกบรรพบุรุษเกี่ยวกับทหารเกี่ยวกับนักรบเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยแต่เขา เป็นคนใจดีนะเป็นคนใจดี คุณมีองค์ไหมเจ็ดไม้เท้าการปกป้องการคุ้มครองการดูแล การต่อสู้ เก้าถ้วยพระพิฆเนศ พระพิฆเนศ นี่มาแล้วนะพระพิฆเนศ โอ้สิ่งดีนะ เจ็ดดาบนักรบ นักรบ อยู่ในสนามรบบรรพบุรุษนักรบทหารอะไรอย่างเนี้ย นักรบโบราณ คุณมีองค์ไหมและเขาเป็นใครบ้าง โอ้หกถ้วย คุณเป็นคนที่มีความเกี่ยวข้องกับท่านนะคุณอาจจะเคยเป็นสามีภรรยาท่านนะคุณอาจจะเคยเป็นลูกเป็นหลานท่านหรือคุณอาจจะเคยอยู่ร่วมบ้านร่วมเรือนเดียวร่วมสถานที่เดียวร่วมตำหนักเดียวร่วมอะไรกับท่านมาในอดีตชาติ นะหกถ้วยคือเก่าแก่อดีตชาติที่ผ่านมาแล้วนะเนี่ยคุณเคยเกิดร่วมกับท่านอยู่ร่วมกับท่านใช้ชีวิตร่วมกับท่านท่านตามมาปกปักรักษาตามมาคุ้มครองตามมาป้องกันเห็นไหมคือคุณมีความเกี่ยวข้องกันนะมีความเขาเรียกว่ามีความสัมพันธ์กันนะในรูปแบบต่างๆอาจจะเป็นพ่อลูกเป็นแม่ลูกเป็นพี่น้องเป็นลูกหลานเป็นสามีหรือเป็นภรรยาหรือเป็นอะไรเกี่ยวข้องกับท่านนะเป็นทาสเป็นบริวารเป็นอะไรอย่างเนี้ยนะเกี่ยวข้องกันมากับท่านเห็นไหมหกถ้วย มีนะมีนะคนที่พบคลิปเนี่ยมีนะมีนะ คุณมีองค์นะมีองค์นะ นะเป็นใครอีกล่ะแฮงแมน ตื่นรู้นะ แฮงแมนมีแสงอยู่ที่หัวนะ อุ้ยบางคนเนี่ยเขามาอยู่กับคุณเลยแล้วคุณแบบ สามารถ เขาเรียกยังไงอ่ะ คือมีเซนส์อะมีเซนส์อะตื่นรู้นะ แล้วเขาจะมาช่วยคุณหลุดพ้นจากอะไรบางสิ่งบางอย่างเห็นไหม ช่วยคุณหลุดพ้น ให้คุณหลุดพ้นจากวิบากเวรกรรมบ่วงเวรบ่วงกรรมนะ เนี่ยมาช่วยคุณหลุดพ้นนะคุณอาจจะ มีบ่วงเวรบ่วงกรรมรับกรรมทำกรรมอะไรมาเขามาช่วยคุณมาช่วยคุณสร้างสิ่งดีอะไรอย่างเนี้ยให้คุณเพื่อให้คุณหลุดพ้นจากบ่วงเวรบ่วงกรรมแล้วก็ช่วยคุณได้ตื่นรู้ นะแล้วก็ช่วยให้คุณได้แบบ เขาเรียกว่าพ้นเคราะห์กรรมอะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยนะ นะคุณมีองค์นะมีองค์นะเป็นองค์อะไรอ่ะ เดอะสี่ไม้ เขาอยู่ที่บ้านคุณ นะเขาอยู่กับคุณตลอดเลย โอ้มีทั้งหญิงชายคุณอาจจะเคยเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเขาด้วยนะเห็นไหมสี่ไม้แล้ว เขาอยู่ที่บ้านคุณอยู่กับคุณ อยู่รอบๆตัวคุณแล้วปกป้องปกปักรักษาตัวคุณและครอบครัวของคุณด้วย สี่ไม้นะบางคนเนี่ย บางคนนะ มากับบ้าน เขาเรียกยังไงอะพูดไม่เป็น เป็นพวกแบบ พฤกษาพวกที่เขาอยู่ตามต้นไม้เจ้าลุกขเทวดา อะไรอย่างนี้ อุ๊ย มาทั้งหญิงและชายนะจ๊ะเธอ เกี่ยวกับต้นไม้เกี่ยวกับไม้ เกี่ยวกับบ้านหรือนะบ้านของคุณน่ะ ที่คุณอยู่อ่ะ คือมันเป็นที่เก่าแก่ที่โบราณน่ะ เขาก็อยู่ตรงนั้นนะคู่กับคุณมาเลยคู่กับคุณเกิดมาคู่กับคือคุณอยู่ตรงนั้นตั้งแต่คุณยังแบบพ่อแม่ปู่ย่าตายายคุณอยู่แล้วเขาแบบเกิดมาตรงนั้นเลยอยู่มาตรงนั้นกับคุณเลยกับบ้านที่บ้านของคุณนั่นแหละที่ที่คุณอยู่นั่นแหละ นะเขาก็กลายเป็นองค์เทพประจำตัวคุณประจำบ้านคุณ นะได้คุณมีองค์ไหมแล้วเขาเป็นใครอีก โอ้สเตรง พระแม่ธุรคาพระแม่ดุลกา นะคือพระแม่อุมาที่ขี่เสือขี่สิงโตอ่ะนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละนั่นคือองค์ของคุณความแข็งเก่งความแข็งแกร่งเนี่ยผู้หญิงเก่งอ่ะพระแม่อุมาคือปางทุลคาปางดุปางเก่งปางทำร้ายอสูรบาปปางที่ทำลายล้างอุปสรรคและอสูรที่แบบสิ่งชั่วสิ่งร้ายอ่ะที่จะเข้ามาลบมากวนคุณอ่ะเนี่ยท่านปกป้องท่านคุ้มครองท่านดูแลคุณนะ เห็นไหมเห็นไหมท่านอยู่กับคุณโอ้ยบางคนก็แบบรู้ว่ามีองค์นี้แล้วก็ยังมีแบบอาจจะเป็นรูปภาพหรือว่าเป็นเทวรูปหรือว่าเป็นสิ่งที่แบบเป็นตัวแทนของท่านด้วยในการบูชาอยู่นะ นะคุณมีองค์ใหม่แล้วก็เป็นองค์อะไรหนึ่งไม้ หนึ่งไม้ หนึ่งไม้แล้วก็ราชินีไม้ บางคนนะ บางคนมีที่เป็น สายเซียนสายจีนเป็นเจ้าแม่ นะบางคนก็มีองค์ที่เป็นแบบ เจ้าแม่ตะเคียน แม่นางไม้แม่ตะเคียนลุกขเทวดาพฤกษเทวดานะเป็นมีแม่ตะเคียนก็มีนะเกี่ยวกับไม้แล้วก็เจ้าแม่ที่อยู่ที่อาจจะเป็นเสาบ้านหรือต้นไม้ใหญ่หรืออะไรที่บ้านคุณหรือว่า ไม่มีหรอกเสากับไม้ใหญ่อะแต่ท่านเป็นองค์ที่มาอยู่ที่ตัวคุณอาจจะเป็นเจ้าแม่ตะเคียนที่มาจับจองคุณเป็นร่างอะไรอย่างนี้ก็ได้มีนะ นะ อุ้ยคุณเคยเป็นลูกหลานเขาอะ คุณเคยร่วมเรียง เคียงบ้านกับท่านมา คุณมีองค์ไหมคุณมีองค์ไหมแล้วเป็นองค์อะไรบ้างนะคะสามดาบ ไพ่สามดาบสามดาบช่วงนี้แบบรักมากเหนียวแน่นขึ้นมาอยู่เรื่อยเลย เป็นคนที่ คุณมีองค์ไหมมี คุณเคย ร่วม เขาเรียกว่าร่วมคำสัจจะอธิษฐานหรือสัจจะสาบานหรือสัจจะสัญญาอะไรสักอย่างกับเขามา นะทำแบบอาณสัญญาอะไรกับเขามานะ นะแล้วก็ เขาก็ตามคุณมา เนี่ย เขาก็ตามคุณมา คุณมีอะไรที่ร่วมแบบ ร่วมจิตร่วมแรงอาณสัญญาสัจจะอธิษฐานอะไรกับท่านมาเขาตามคุณมาคุณมีองค์ไหมคุณมีองค์ไหม นะคุณมีองค์ไหม แล้วเขาเป็นใคร เขาอยากจะบอกอะไรอีก The Sun The Sun รักฉันมากทุกคลิปเลยช่วงเนี้ยดีดีนะดีนะ The Sun เนี่ยดีที่สุดในสำรับเลยฉันจะบอกให้ อ่ะมีแน่นอน 100% นะไพ่ The Sun เนี่ยเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนบางคนมีองค์พระสุริยะเทพพระอาทิตย์เนาะ The Sun พระสุริยะเทพนะ บางคนเนี่ยมีเด็กด้วย มีเด็กด้วยกุมารก็ได้เนาะหรือพระพิฆเนศปางเด็กก็ได้มองเห็นเช่นนั้นด้วยนะคะ มีพระสุริยเทพนะแสงสว่าง พระอาทิตย์พระสุริยะเบื้องบนเลยนะเบื้องบนเลยนะมีองค์แน่นอนมาจากเบื้องบนเลยนะ ท่านส่งคุณมาเกิดหรือคุณอาจจะหนีท่านมาเกิดท่านก็ตามคุณมาเด็กคือการเกิดเด็กคือการกำเนิดนะ หรือบางคนเนี่ยท่านส่งคุณมาเกิดเพื่อให้ทำหน้าที่เพื่อให้มีหน้าที่อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ บางคน คุณหนีเขามาเกิดก็ได้ด้วยเขาก็ตามคุณมา แต่เขาก็ไม่ได้จะเอาคุณไปหรอกนะเขาก็ตามมาอยู่กับคุณมาเป็นองค์เทพเทวดาประจำตัวของคุณ ก็ได้ด้วยเห็นไหมบางคนเนี่ยจะต้องเกิดมาทำงานเพื่อเป็นแสงสว่างให้กับคนอื่นพระอาทิตย์นะคือแสงนำทางให้กับคนอื่นหรือบางคนอาจจะ เกิดมาเพื่อเกี่ยวข้องกับ ความเชื่อ นะเป็นแสงสว่างอ่ะชี้ทางสว่างให้กับคนอื่นด้วยนะคะเฮ้ยบางคนมีพระคเนศตอนเด็กด้วยนะ บางคนก็มีพระสุริยเทพนะคะเห็นไหมเห็นไหมคุณมีองค์นะคุณมีองค์ไหมแล้วท่านเป็นใครอีกอะไรยังไงดูซิอัศวินเหรียญเนี่ย นักรบสุภาพบุรุษ ผู้กล้าแกร่ง เนาะอัศวินเหรียญอยู่กันมานานแล้ว นานแล้วโหนานตั้งแต่6เหรียญเอ้ย6ถ้วยแล้ว6ถ้วยคือตั้งแต่อดีตชาติแล้วตามคุณมาจริงๆตามหามานานแล้วเนี่ยเจอแล้วด้วยนะเห็นไหม นักรบ อัศวินเหรียญ นะนำความโชคดีมาให้ตัวคุณและครอบครัวคุณนะหรือตัวของคุณเนี่ยคุณสังเกตไหม ถ้าใครเหมือนกับว่าคุณก็เป็นคนหนึ่งที่นำความโชคดีให้กับคนที่อยู่รอบข้างคุณด้วยนะเชื่อไหม ความโชคดีเห็นไหม มาดูกันต่อสิว่าคุณมีองค์ไหมและองค์คุณเป็นใครอีกอู้2เหรียญ2เหรียญกับ10เหรียญอู้ดีมากเลยนะเธอฉันจะบอกให้ คือคุณหนีเขาไม่พ้นเขาก็ไม่หนีคุณคือมันต้องพัวพันวนเวียนกันอยู่อย่างเนี้ย2เหรียญเนี่ย infinity ไม่มีที่สิ้นสุด วนเวียนกันอยู่อย่างเนี้ยนะวนเวียนกันอยู่อย่างเนี้ยทุกภพทุกชาติ คุณหนีเขาไม่พ้นเขาก็หนีเขาก็ไม่ได้หนีคุณนะเขาตามหาคุณเจอด้วยเห็นไหมคุณหนีเขาไม่พ้นคุณเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเขาเห็นไหมสามดาบคุณมีอานัตสัญญาซึ่งกันและกันมาคุณมีเขาเรียกว่าพันธะผูกพันมาทางใจกันมา มีความผูกพันมีพันธะผูกพันทางใจกันมาคุณหนีเขาไม่พ้นเขาก็หนีเขาก็ตามคุณเจอทุกชาติทุกภพด้วยนะไม่ว่าจะใช้เวลานานหรือไม่นานเขาก็จะตามคุณจนเจอจนได้เห็นไหมเขาก็มาเป็นองค์ของคุณเป็นเทวดาประจำตัวของคุณเป็นเทพที่คอยดูแลคุณ อาหกไม้เท้าเนี่ยเห็นไหม มันนานนะกว่าเขาจะหาเธอเจอเนี่ยแล้วเธอกับเขาเนี่ยมีพันธะผูกพันพันธะสัญญาทางใจกันเนี่ยข้ามภพข้ามชาติเลยนะโอ้นานจริงๆนะอุ้ยแบบพลังงานแบบอัศวินขี่ม้าขึ้นมาแบบ อัศวินเนี่ยถือถ้วยอัศวินแล้วก็หกไม้แล้วก็อัศวินเหรียญเนี่ยขี่ม้ามาสามรูปแบบเลยนะ สามรูปแบบสามภพสามชาติสามอย่างเลยนะ ใจดีหมดเลยไม่มีอัศวินดาบเลยอะแบบมาด้วยความเต็มใจมาด้วยความใจดีมาเพื่อจะปกป้องมาเพื่อจะดูแลมาเพื่อจะให้ชีวิตคุณได้หลุดพ้นจากวิบากกรรมบ่วงกรรมมาเพื่อจะให้ชีวิตคุณได้รับสิ่งดีมาเพื่อเติมเต็มชีวิตคุณนะฉันจะบอกให้องค์เทพของคุณเนี่ยไม่ได้มาเพื่อทำลายนะ เห็นไหม มาเพื่อช่วยเหลือมาเพื่อคุ้มครองเนาะบางคนบอกแม่องค์เทพเขาก็ต้องมาเพื่อคุ้มครองช่วยเหลือสินี่มีนะมีแบบหลายๆก็มีนะฉันจะบอกให้ นะแต่ส่วนมากที่อยู่กับคุณใจดีนะองค์ที่เขาดุๆก็มีนะที่เขาแบบลงโทษรุนแรงที่อะไรอย่างเงี้ยนะเต็มคาราเบลเต็มพิกัดเต็มกราฟเลยก็มีนะที่แรงๆอ่ะนะแต่อันนี้แบบมาเพื่อคุ้มครองมาเพื่อปกป้องมาเพื่อเห็นไหมดูแลตลอดเลยดีเลยนะดีนะองค์เทพที่อยู่กับคุณเนี่ยเป็นส่วนมากและเป็นองค์ที่ใจดี เป็นองค์ที่ใจดีซะส่วนใหญ่เลยแทบทุกองค์เลยพระคเนศนะเด่นชัดเลยนะจะบอกให้นะเป็นใจดีซะส่วนใหญ่เลยแล้วก็มีพวกนักรบบรรพบุรุษอะไรอย่างเงี้ยเนาะเนี่ยขี่ม้าต่างๆเนี่ยนะอาจจะเป็น สายพระมหากษัตริย์ก็ได้หรือว่าบรรพบุรุษหรือนักรบหรือทหารหรือพวกอะไรอย่างเงี้ยพวกนักรบโบราณนะเก่าๆแก่ๆก็ได้ด้วยนะ โอ้นะประมาณนี้ประมาณนี้นะคะโอเคนะนี่คือองค์เทพที่อยู่กับคุณที่ปกป้องคุ้มครองดูแลคุณนะหลายๆคนรู้แล้วแล้วก็บูชาไว้บนบ้านแล้วด้วยเห็นไหมท่านก็นำความสุขความโชคดีมาสู่บ้านคุณครอบครัวคุณนะประมาณนี้ค่ะประมาณนี้สุขสมหวังทุกเรื่องที่ปรารถนานะขอให้องค์เทพที่คุณอยู่ประจำตัวคุณดูแลคุณเนี่ยจงเปิดโชคเปิดดวงให้คุณโชคดีและคุ้มครองคุณให้มีความสุขความเจริญตลอดไปนะคะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ